คือตอนนี้ก็คือณณตอนนี้สถานะตอนนี้คือเราเราจบแล้วครับเรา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 ได้เลิกลากันเรียบร้อยแล้วครับผม เมื่อประมาณอ่าประมาณ สองสามวันที่ผ่านมาแต่ก่อนหน้านั้นเราเราเราไม่ได้คุยกันหรือเราไม่ได้ติดต่อกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะ เอ่อมันมีเหตุหลาย ๆ เรื่องด้วยครับหนึ่งคือชีวิตของผมด้วยสองคือที่บ้านด้วย แล้วก็ทางครอบครัวของผมด้วยครับเอ่อหอมหอมหอมเป็นคนตัดความสัมพันธ์ของผมครับครับหอมเป็นคนบอกเลิกผมเองครับ เราก็แน่นอนครับลูกผู้ชายก็ต้องยอมรับในในในเหตุผลของผู้หญิงที่ที่เขาตัดใจครับ ก็คือหนึ่งก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่หอมทำงานเยอะมากนะครับ ผมก็ทำงานตลอดเวลาแล้วเราไม่ได้คุย หรือเราไม่ได้ติดต่อกันครับครับผมแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเราจะมาโทรคุยกันแล้วก็ FaceTime กันนะครับแล้วก็แล้วเราก็บอกเหตุผลว่า ทำไมทำไมหอมถึงเลิกกับแทคเพราะว่าอะไรครับผมคือเหตุผลที่ยอมไหมยอมได้ครับ แต่ว่ามันมัน มันมีอะไรมากกว่านั้นที่ที่บางครั้ง มันมันก็ต้องหยุดอะฮะผมผมผมใช้คำนี้มันก็ต้องหยุดครับ คือหนึ่งอาทิตย์ที่ที่เราไม่ได้คุยกันนะครับ ผมผมก็ได้ไตร่ตรองนะฮะได้ทบทวนหลาย ๆ อย่าง ถามว่าเสียใจไหมเสียใจครับ แล้วก็ อยากกลับไปไหมแน่นอนครับ อยากจะกลับไปแต่แต่แต่พอคิดอีกทีหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้อีก เราอยู่ด้วยกันอีก เราไปขอคืนดี เรามาอยู่เดี๋ยวมันก็เป็น dialogue เดิมนะครับ เราคิดว่าโอเค ในเมื่อตัดตรงนี้ยังอย่างน้อยก็ยังเจ็บน้อยกว่า นะครับผมมันเป็นปัญหาที่ที่ถามว่ามันจะมีเรื่องใหม่ด้วยแล้วก็เรื่องเก่าด้วยครับเอ่อที่ที่จูบนั้นคือไม่ได้จูบครับผมผมถ่ายรูปกับแฟนคลับนะฮะแต่แต่เป็นคนที่สนิทนะฮะแล้วก็เลยถ่ายถ่ายคู่กันครับอ๋ออ๋อไม่ครับไม่ไม่ได้จุดชนวนครับ เรา รูปนี้เราเราจบกันแล้วเราค่อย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 ถ่ายคู่คู่แบบนั้นครับ
ตัวพี่หอมเห็นรูปหรือยัง
ผมผมว่าถ้าจะเห็นแล้วนะแต่แต่แต่ผมไม่ไม่ไม่ทราบว่าเขาเห็นหรือยังเพราะว่า หลังจากที่ที่เราได้คุยกันอะไรกัน เราก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่สาเหตุ
อะไรนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุแน่นอนครับ ก็สนิทครับผมคืออยากจะบอกว่า ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องโยงหาหาผู้หญิงที่จะเข้ามาผมครับเดี๋ยวถ้ามียังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่ๆทุกคนได้รู้ได้เห็นนะครับ
ไม่มีเรื่องมือที่สาม
ไม่มีเรื่องมือที่สามไม่มีอะไรมามา